ดูข้อ 9 นะครับ บอกว่า ข้อใดถูกผิด นี่เขาบอกว่าเปลวไฟที่เกิดจากการเผาธาตุต่างๆจริงแล้วความหมายก็คือ เผาธาตุในรูปแบบของเราต้องใช้รูปแบบของสารประกอบเนาะที่ เราดูคลิปมานะครับก็คือเช่นเอาโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมซัลเฟต ตัวนี้เลข2นะครับหรือ โซเดียมโบรไมด์อย่างเงี้ย ใช่ไหมเผาแล้วมันจะให้เปลวไฟสีเหลืองเหมือนกันก็คือสีเหลืองเนี่ยเกิดจากโซเดียมนะครับ ตัวนี้ที่อยู่ในสารประกอบเนี่ยอิเล็กตรอนที่อยู่ในที่เป็นองค์ประกอบของโซเดียมนะครับจะดูดกลืนพลังงานขึ้นไป จากชั้น ground เนี่ยก็จะไปอยู่ที่ชั้น excite แล้วก็เกิดการคายพลังงานออกมาซึ่งพลังงานที่คายออกมาเนี่ยก็อยู่ในรูปของคลื่นแสง ฉะนั้นที่เรามองเห็นเป็นสีเหลืองนะครับ นั้นอยากรู้ว่าคลื่นแสงเนี่ยมีความยาวคลื่นเท่าไหร่เราก็สามารถเอาสีเนี่ย ไปหาดูเทียบกับตารางที่เป็นความยาวคลื่นได้นะครับ ที่พอคายออกมาใช่ไหมนี่ตัวที่ดูดกลืนอิเล็กตรอนขึ้นไปแล้วคายออกมาเนี่ยมันคือ พฤติกรรมของอิเล็กตรอนนะครับซึ่งอิเล็กตรอนอยู่ในนิวเคลียสหรือเปล่าก็ไม่ใช่เลย งั้นข้อนี้เขาบอกว่า ให้สีเนื่องจากประจุในนิวเคลียสก็เป็นข้อความที่ผิดนะครับเพราะว่าประจุในนิวเคลียสเนี่ยคือโปรตอน แต่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมาจากอิเล็กตรอนข้อ 9 ก็เลยเป็นข้อที่ 9.1 เลยเป็นข้อที่ผิด ต่อไป 9.2 ทดลองยิงแอลฟาผ่านแผ่นทองคำ ทำให้ค้นพบอิเล็กตรอน ตอนที่เขายิง ที่เป็นการทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดใช่ไหมครับ ใช้แผ่นทองคำที่รีดจนบางอันนี้เป็นเครื่องกำเนิดอนุภาคแอลฟาแล้วก็ระดมยิงเข้าไป ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะทะลุผ่านแต่ว่ามีบางส่วนที่เกิดการ เบี่ยงเบนแล้วก็มีการสะท้อนกลับที่น้อยมากอย่างเงี้ยครับก็แปลว่าอนุภาคแอลฟาเนี่ยที่มีประจุเป็นบวกเนี่ยมันเข้าไปชนกับอะไรสักอย่างหนึ่ง มันถึงสะท้อนกลับได้หรือเข้าไปวิ่งเฉียวๆกับ บางตัวใช่ไหมที่ทำให้มันเบี่ยงเบนได้เนี่ยซึ่งตัวเนี้ยอยู่ที่นิวเคลียสก็มีประจุบวกเหมือนกับอนุภาคแอลฟาครับ นะซึ่งประจุบวกตัวนี้มันคือโปรตอนนะครับ นั้นรัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ยค้นพบว่าโปรตอนอยู่ในนิวเคลียส จึงเป็นข้อความที่ผิดนะครับ เนาะอิเล็กตรอนเนี่ยค้นพบที่หลอดรังสีแคโทดจำได้ไหม หลอดแคโทดลืมกันไปหมดแล้วหรือเปล่านะครับที่ เป็นหลอดแล้วก็มีขั้วโลหะ2อันแล้วก็ ต่อเข้ากับแหล่งกำเนิดไฟ ที่มีความต่างศักย์สูงมาก แล้วก็จะเกิดเป็นลำแสงใช่ไหมครับ แล้วก็เบี่ยงเบนเข้าหาสนามไฟฟ้าบวกก็แสดงว่าประจุตัวนี้มีประจุเป็นลบ แบบนี้ครับเนาะ เรียนแล้วก็ต้องกลับไปทบทวนด้วย ต่อไปข้อ 9 นะครับ บอกว่า สเปกตรัมเกิดจากการที่อิเล็กตรอน เคลื่อนที่จากระดับสูงนะครับ มาระดับต่ำ ระดับสูงก็คือที่ชั้นอะไรครับ ชั้นสถานะกระตุ้นหรือ excite ลงมาระดับต่ำก็คือชั้น ground state เป็นสมบัติเฉพาะตัวก็ใช่เลย เพราะว่า ธาตุแต่ละชนิดเนี่ยจะมีเส้นสเปกตรัมที่เป็นเฉพาะตัวหรือที่บอกว่าเป็นเหมือนเป็นลายนิ้วมือเฉพาะตัวของแต่ละคนเลยนะครับ ข้อความนี้ก็ถูกต้องนะครับ ต่อไปครับธาตุต่างชนิดอาจมีสเปกตรัมเส้นซ้ำกันได้ก็ใช่นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าซ้ำกันทุกเส้น ถ้าซ้ำกันทุกเส้นก็แปลว่าก็คือตัวมันเองนั่นแหละครับ นะครับอะตอมที่มีระดับพลังงาน 4 ระดับ จะมีสเปกตรัมได้ 4 เส้นก็ไม่ถูกนะครับ จำนวนสีของสเปกตรัมที่ออกมาเนี่ยไม่เกี่ยวกับระดับชั้นพลังงาน อย่างไฮโดรเจนเนี่ยจริงๆแล้วอิเล็กตรอนมันเนี่ยเคลื่อนที่อยู่ในระดับพลังงานเดียว เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราเรียนรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะในเรื่องเกี่ยวกับของการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ 10 ถามว่าทำไมการเผาธาตุแต่ละชนิดจึงมีเปลวไฟที่แตกต่างกัน สาเหตุเพราะอะไรครับ ก็เพราะว่า ธาตุแต่ละชนิดมีอะไรไม่เท่ากันครับ มี การ ดูดกลืนใช่ไหม โหนั่นฟังครูแล้วกันเนาะปากกามันไม่ค่อยดี มีการดูดกลืนพลังงาน มีการดูดกลืนพลังงาน และคายออกมา และคายออกมาใน รูปคลื่นแสง ที่มีอะไรต่างกัน อันนี้คลื่นนะ ในรูปคลื่นแสงที่มี ความยาวคลื่นไงใช่เขียนแลมด้าก็ได้ ที่มีแลมด้าหรือ ความถี่ต่างกัน ตรงไหนไม่ทันนั่นเลยก็กดพอสเอาเนาะ ต่อไปข้อ 11 ถามว่าการเปลี่ยนแปลง ของอิเล็กตรอนส่งผลต่อการเกิดสเปกตรัมอย่างไรนะครับ ก็คือ อิเล็กตรอนทำไมครับ อิเล็กตรอนสิ่งที่เปลี่ยนแปลงของมันคืออิเล็กตรอนคายพลังงาน ปากกาไปแล้วนะครับคายพลังงานจากชั้น Excite นะครับ จากชั้นกระตุ้นข้างบนใช่ไหมเนี่ยจากแล้วก็ลงมาอยู่ที่ ground พร้อมกับปล่อยพลังงานออกมาครับ Excite มายังอะไรครับ มายัง ground นั่นเอง โอเคไหม ข้อต่อไปนะครับ อันนี้เป็นรูปของ เหมือนเป็นลักษณะของคล้ายๆแบบจำลองอะตอมเนาะโดยที่ตรงกลางเนี่ยจุดดำๆตรงนี้ก็คือนิวเคลียสที่ประกอบไปด้วยโปรตอนกับนิวตรอน แล้วก็มีอิเล็กตรอนอยู่เป็นระดับชั้นพลังงานจากใน ไปหาไปข้างนอกเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับที่จากที่ การอธิบายสเปกตรัมของบอร์ใช่ไหมครับ นักเรียนน่าจะต้องจำได้แหละเนาะก็คือระดับชั้นที่อยู่ ความห่างเนี่ยของระดับชั้นที่อยู่ใกล้นิวเคลียสอะสมมติว่าอันนี้เป็นนิวเคลียส ความห่างเนี่ย จะห่างมากแล้วก็ ยิ่งไกลจากนิวเคลียส ความห่างก็จะเรียกว่าค่อยๆแคบไปเรื่อยๆ นั้นการที่อิเล็กตรอนจะดูดพลังงานเพื่อจะขึ้นไปตรงเนี้ย มันก็ต้องใช้พลังงานสูงกว่าที่สมมติว่าอันนี้เป็น1 2 3ใช่ไหม2 1 2 3 4อ่ะ1ไป2เนี่ยต้องดูดมากกว่า2ไป3และ2ไป3ก็ต้องมากกว่า3ไป4 3ไป4มากกว่า4ไป5เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับนั้นถ้าดูดขึ้นไปมากจะกลับลงมาก็ต้องคายมากกว่าใช่ไหม1ไป2ก็จะคายมากกว่าที่ โทษครับ2คายลงมา1คายมากกว่าที่3คายมา2แบบนี้นั้นถ้าถามว่า ใครมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานมากกว่าหรือน้อยกว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราสามารถดูได้จากตำแหน่งของระดับชั้นพลังงานได้เลย ในข้อหนึ่งเขาถามว่าการเปลี่ยนแปลงใดที่เป็นการดูดพลังงาน ถ้าเกิดจากการดูดพลังงานก็คือต้องไปจากระดับชั้นที่ต่ำขึ้นไปสูง แต่ถ้าคายพลังงานก็คือจากชั้นที่อยู่สูงๆลงมาชั้นที่ต่ำกว่า นั้นใครบ้างที่เป็นแบบว่าจากต่ำกว่าไปสูงกว่าใช่ไหมครับก็ได้แก่ A ใช่ไหมเส้นนี้ A C หมดอย่าง หมดแล้วนะครับ เส้นดูดพลังงานก็คือ AC ส่วนเส้นคายพลังงานก็คือเส้นที่เหลือ ใช่ไหมจากระดับสูงกว่าลงมาต่ำกว่าก็คือ B D E F G การเปลี่ยนแปลงใดมีพลังงานเท่ากัน ตรงนี้ระวังคำถามเขาให้ดีเขาบอกว่ามีพลังงานเท่ากันเนาะอาจจะเป็นแบบ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบดูดกับคายก็ได้นะครับคือพลังงานที่สมมติว่าถ้ามันดูดขึ้นไปเท่ากับ x เนี่ยมันก็จะคายลงมาเท่ากับ x แค่ว่าประเภทการเปลี่ยนแปลงมันเป็นแบบดูดกับคายเท่านั้นเองแต่ตัวเลขพลังงานเนี่ยมันเท่ากันนะครับ ถ้าตัวเลขพลังงานเท่ากันเนี่ยมันก็ควรจะเป็นพลังงานที่เปลี่ยนแปลงอยู่ระหว่างชั้นเดียวกันก็คือสมมติอย่างเช่นนะครับ A ดูดจาก 3 ขึ้นไป 5 มันก็จะคายจาก 5 มา 3 เนี่ยด้วยพลังงานเท่าเดิม เนาะ นั้นเราก็ลองหาเส้นที่มันเป็นระดับชั้น ที่เหมือนกันนะครับ ก็คือเนี่ยคู่เนี้ยคู่แรกใช่ไหม A A F อย่างครับ A เป็นดูดแต่ว่า F เป็นคายแต่พลังงานเท่ากัน A กับ F มีอะไรอีกไหม ก็คือ CD ใช่ไหม CD มีอีกไหมครับเนี่ย ไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้ว ก็มี2คู่นี้นะครับ ต่อไปเรียงลำดับการคายพลังงาน เราก็เอาเนี่ย B ถึง G มาเรียงอย่าไปเอา A กับ C มาเพราะว่าอันนั้นมันเป็นดูด ใครคายมากสุดก็เราลองดู โอ้ก็น่าจะต้องเป็น B เนาะเพราะว่า B เนี่ยจาก 6 มา 1 เลยB เป็นคายมากสุดแล้วก็ตามมาด้วย อ๋อดูด นั่นขอโทษครับ E อ่ะเป็นดูดเนาะB เดี๋ยวไฮไลท์ก่อน เราจะสนใจ B D แล้วก็ F G B แล้วก็ ถ้าเราดู D D มันลงมาจาก 1 2 3 ชั้นใช่ไหม ส่วน G ก็ลงมา 1 2 3 เหมือนกัน ระหว่าง D กับ G ใครลงมามากกว่าที่เราอาจจะมองว่าเอ๊ะถ้ามัน3ชั้น D ก็3ชั้นใช่ไหม1 2 3เนี่ยมันก็น่าจะเท่ากับ G แต่ว่า มันไม่เท่ากันนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าระดับความ ระยะห่างระหว่างชั้นเนี่ยมันไม่เท่ากันเนาะยิ่งใกล้นิวเคลียสระยะห่างยิ่งมากดังนั้นชั้น1มา2เนี่ยมันจะมากกว่าที่ชั้น3ไป4อะไรเงี้ย นั้นของ G เนี่ยจะมากกว่า G ก็คือเหมือนคล้ายๆกับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ D เนี่ยก็เหมือนคล้ายๆแบบ3ชั้นแถวๆนี้อย่างเงี้ยเนาะก็ ยังไง G ก็จะมากกว่านะครับ G แล้วก็ตามด้วย D เนาะส่วน F เนี่ยแค่2ชั้นแล้วก็ไกลๆนิวเคลียสด้วย F ก็ยิ่งน้อยกว่าใครไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปครับ ดูแบบดูดสิครับ ดูดก็คือ A ไฮไลท์ใหม่นะครับ A แล้วก็ A C E เราลองดูพลังงานก่อนเลยก็ได้ อันนี้เขาให้เรียงระดับแลมดาแต่เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนทีหลัง ถ้า พลังงานเนี่ย เดี๋ยว E เดี๋ยวไปเข้าใจว่าเป็นตัว E อย่างนี้ดีกว่า เขียนเลยนะครับ พลังงานคือ มากสุดก็น่าจะต้องเป็น E แหละเนาะ เพราะว่าเนี่ยจากชั้น 1 มา 2 เนี่ยก็เยอะๆ แล้วก็ขึ้นมาถึง 1 มาถึง 5 เลยอะ ใช่ไหม E แล้วก็ตามด้วย ทีนี้ C มันต้องมากกว่า A อยู่แล้ว เพราะว่าเริ่มจากชั้นเดียวกัน แต่ว่าไอ้นี่ขึ้นมา 6 นะครับ ทีนี้เราจะแปลงเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับความยาวคลื่นได้ไง ก็เหมือนเดิมนะครับ สูตร E เท่ากับ hc ส่วน lambda lambda กับพลังงานแปลอะไรกัน เห็นอย่างนี้คือแปลผกผันกัน ถ้าแปลผกผัน A มีพลังงานน้อยสุด จะมี lambda ยาวที่สุดนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย C และ E เนาะ แลมด้าคืออะไรอ่ะ พูดอีกรอบนึงอย่างเงี้ยครับ ระยะห่างระหว่างยอดคลื่นใช่ไหม คือแลมด้า อันนี้คือดูแบบ โอ้ความถี่ต่ำมาก แลมด้าก็จะสูง แต่ถ้าความถี่มากๆ อย่างนี้ครับ แลมด้าก็จะสั้น นี่ยิ่งความถี่มากพลังงานก็ยิ่งสูง นั้นพลังงานกับความถี่เนี่ยแปรตรงกัน แต่ว่าพลังงานกับความถี่แปรผกผันกับแลมด้า ต่อไปข้อนี้ก็ใช้สมาธิในการทำดีๆนะครับ บอกว่า จากรูปแสดงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหมายถึงว่ารูปตรงนี้นะครับ ระดับพลังงานของอิเล็กตรอนจากระดับต่างๆใช่ไหมอย่างเส้น A เนี่ย เส้น A จะเป็นเส้นที่คายพลังงานมากที่สุดเลย เพราะว่า จาก 6 ลงมาที่ 2 เลยนะครับ อันนี้พูดว่าอะไรบ้าง บอกว่าเส้น A ให้สีม่วงนะครับ สีม่วงเนี่ยเป็นแสงที่ถ้าเทียบแล้วม่วงน้ำเงินเหลืองส้ม ก็มีพลังงานสูงสุด เมื่อพลังงานสูงสุดความยาวคลื่นก็จะสั้นที่สุด ตามความสัมพันธ์ตรงนี้ E เท่ากับ hc ส่วน lambda lambda สั้นสุด พลังงานมากสุด ความถี่มากสุดเนาะ ที่โจทย์ถามว่าอะไรนะครับ อันนี้เป็นสีม่วงเลยเนาะ A สมมติว่า A 400 จริงไม่ต้องเขียนก็ได้ เขียนแล้วก็เขียนให้หมดไปเลย นี่ถาม ว่าถ้าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่จาก ระดับชั้นที่ 6 มาชั้นที่ 3 แล้วก็จาก 5 ไป 4 เนี่ย จะให้สเปกตรัมความยาวคลื่นเท่าไหร่ ก็คือถามหาแลมด้านะครับ เมื่อถามหาแลมด้า แล้วเขาพูดเกี่ยวกับ ความยาวคลื่นเนาะ แล้วก็การคายพลังงานดังนั้นมันก็ไม่พ้นเกี่ยวกับพวกความสัมพันธ์ของอันนี้แหละ E เท่ากับ hc ส่วน lambda แต่ทีนี้จาก6ไป3เนี่ยมีไหมมีเส้นไหนที่บอกความยาวคลื่นจาก6ไป3จาก6มา3ตรงเนี้ย ไม่มีใช่ไหมครับนี่ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็ต้องใช้ พลังงานที่เรารู้เนี่ยเราเอามาลบกันตัวนั้นก็คือ เราก็ต้องใช้6มา2เนี่ย ลบกับ3มา2ใช่ไหมแล้ว ผลลัพธ์ตรงนี้มันก็จะเป็นจาก6มา3นี้จะทำยังไงนะครับก็ สิ่งที่จะหาออกมาก่อนเนี่ยเราก็ หาพลังงานมาก่อน ผลต่างของพลังงานจากชั้นที่ เส้น A ใช่ไหมครับเราเอาเส้น A เนี่ย ลบด้วยเส้น D เนาะ ก็คือ E นี้แล้วกัน EA ลบด้วย E D ใช่ไหมครับ นี้ E คืออะไรนะครับ E ก็คือ HC ส่วน lambda แต่ว่าเป็น lambda ของเส้นอะไรเส้น A แล้วก็ลบด้วย HC ส่วน lambda ของเส้น D โดยที่ HC เนี่ยเป็นตัวร่วมใช่ไหมเราก็ ดึงออกมาจากวงเล็บครับ เราก็จะได้เป็น lambda A ลบด้วย1ส่วน lambda D แต่ว่าเราไม่ได้หา พลังงานถูกไหม นั้นเราก็จะ เอามันไว้ก่อนนะครับ SC คืออะไรนะครับ SC ก็คือ เราคง SC ตรงนี้ก็เป็น1ส่วน lambda A คือ400ลบกับ1ส่วน620อันนี้ปัญหาคือคณิตศาสตร์ก็มา อันนี้เราก็จะ ใช้คูณไขว้ตรงนี้มาเลยนะครับ แบบนี้ ที่ในการแทนค่าในสูตรนี้ของเราเนี่ย สูตรของไอหน่วยของแลมด้านะครับมันก็ต้องเป็นหน่วยนาโนเมตรใช่ไหม แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเมตรแต่ว่าตรงเนี้ยเราแทนด้วยนาโนไปก่อนก็ได้นะครับ เราค่อยไปเปลี่ยนเป็นเมตรแต่สุดท้ายแล้วโจทย์ถามในหน่วยนาโนเมตรดังนั้นเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยเราก็แทนเนี่ยตัวเนี้ยเป็นหน่วยนาโนไปในตัวเลยก็ได้ครับนี่คำตอบที่ได้เนี่ยมันก็จะได้220ส่วนด้วย400คูณ620 HC ใช่ไหมคูณกับที่วงเล็บข้างนอกเราก็ค้างนี้ไว้ก่อนเพราะอะไรครับเพราะว่าตรงนี้คือ ค่าพลังงานที่เราหามาได้นะครับ เป็นผลต่างระหว่างของ A กับ D เนี่ยมันก็คือของชั้นอะไรครับ จากชั้น 6 มาชั้น 3เราได้ละพลังงานจากที่คายจาก 6 มา 3 เนี่ยมีค่าเท่านี้ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่ใช่คำตอบ เพราะว่าโจทย์ไม่ต้องการหาค่าพลังงาน แต่โจทย์อยากถามความยาวคลื่น เราก็มาหาความยาวคลื่นของชั้น 6 และ 3 ไม่ใช่โทษครับ ของชั้น 6 ไป 3 เนี่ยเนาะก็จากสูตรอะไรครับ E เท่ากับ hc ส่วน lambda lambda คืออะไร คือ hc ส่วน E ใช่ไหมครับ เอางี้ดีกว่า แทนไปก่อนก็ได้ที่ E คืออะไรครับ ของชั้น 6 ไป 3 เนี่ย ก็คือตัวนี้ที่หามาได้ใช่ไหมเราก็แทนค่าคือ 220อันนี้คนละส่วนกันนะ220 ส่วนด้วย 400 คูณ 620 hc ใช่ไหม เท่ากับ hc ส่วน lambda ดังนั้น hc ไม่ต้องไปคิดตั้งแต่ตอนแรกเห็นไหมเราสามารถเอามาแทนแล้วเดี๋ยวมันก็จะตัดไปเองที่หลังได้ นั้น lambda ของเราก็คือ 400 คูณกับ 620 ส่วนด้วย 220 นะครับ ซึ่งเราแทน lambda เป็นหน่วยนาโนเมตร ดังนั้นตรงนี้ก็จะออกมาเป็นหน่วยนาโนเมตรด้วยนะครับคำตอบที่ได้คือ 1127 นาโนเมตร ถามว่ามองเห็นหรือเปล่าก็ไม่อยู่ในช่วงแสง visible นะครับ เพราะ visible คือ 400 ถึงประมาณ 750 ตัวนี้ความยาวขึ้นมากขึ้นไปอีก ไปเปิดตารางนะครับ ไปเปิดที่เส้นที่แสดงค่าความถี่ความยาวคลื่นอ่ะ ก็จะตรงกับช่วงอินฟราเรดนะครับทีนี้จาก 5 ไป 4 เนี่ย ให้นักเรียนลองทำเอง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันวันนั้นเลย เพราะว่ามันใช้วิธีทำเดียวกันเลย